ผมไปเจอคอมเมนต์หนึ่งของแฟนเชลซีมาครับเขาบอกว่า เฮ้ยพวกเอ็งอ่ะไปแข่งแชมเปี้ยนส์ลีกกันมานะ แล้วเอาแชมป์เนี่ยมาชิงกับเรา ขอตบแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกโชว์หน่อย 3-0 ถ้วยกระเด็นไป <laughs> จบเกมเชลซีเป็นแชมป์สโมสรโลกรูปแบบใหม่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เป็นเจ้าโลกที่น่าจดจำมากๆ เพราะว่าเชลซี won it all again ครับชนะทุกอย่างมาแล้วอีกครั้งหนึ่งถ้วยสโมสรโลกเนี่ยได้มาแล้ว 2 สมัยนะทั้งในรูปแบบเก่าแล้วก็รูปแบบใหม่รวมถึงถ้วยในประเทศได้มาครบเลยทั้งพรีเมียร์ลีก FA คัพลีกคัพและถ้วยยุโรปก็ได้มาครบทุกถ้วยครับยูโรปาลีก2สมัยแชมเปี้ยนลีก2สมัยแล้วก็คอนเฟอเรนซ์ลีกเพิ่งได้ฤดูกาลล่าสุดมาสมัยหนึ่งก่อนเกมใครก็บอกว่าเชลซีเป็นรองแต่โทษทีครับไม่ได้เป็นรองแชมป์เขาเป็นแชมป์แล้วใครจะบอกนะว่าสายเชลซีเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายเนาะชิลเจอทีมรองๆจากยุโรปอย่างเบนฟิก้าเจอทีมพาลเมรัสฟูมิเนนเซ่จากบราซิลเนี่ยดูฝั่งปารีสนะผ่านทั้งอินเตอร์ไมอามี่ของเลโอเนลเมสซี่มาผ่านไบเยิร์นมิวนิกผ่านเรอัลมาดริดทีมท็อปๆจากยุโรปแต่แชมป์ตัดสินกันที่ชัยชนะครับเชลซีชนะทุกทีมในรอบน็อกเอาท์และชูถ้วยแชมป์อย่างสวยงามปิดทัวร์นาเมนต์ไปแล้วที่สำคัญใครจะบอกว่าถ้วยนี้เป็นถ้วยพรีซีซั่นอะไรก็ตามนะแต่ที่แน่ๆเชลซีได้รับเงินรางวัลไม่ต่ำกว่า100ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้วเสริมทีมฟรีๆเลยครับพวกเจ้าไปโดอะไรกิทเทนที่ซื้อมาถือว่ามาฟรีๆเลยจากรางวัลถ้วยนี้สรุปรางวัลส่วนตัวเพิ่มเติมครับเดซิเร่ดูเอได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมกอนซาโลกาเซียเป็นรางวัลดาวซันโวครับทำไป4ประตูแล้วก็แถมไปด้วยอีก1แอสซิสต์พี่ดำเอโซโรเบิร์ตซานเชสอีเก้คาซิยะ2025ได้รางวัลผู้รักษาประตูยอดเยี่ยมและเดอะหนาวเหน็บโคพาเมอร์ท่ามกลางอากาศที่ร้อนสุดท้ายเขาก็ยังหนาวเหน็บเหมือนเดิมครับได้รางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ผลงานนัดชิงเนี่ย2ประตู1แอสซิสต์นะต้องให้จริงๆและนี่คือบทสรุปของศึกชิงแชมป์สโมสรโลกครับเชลซีจะเป็นแชมป์นี้ตราหน้าไว้เลยอีก4ปียินดีกับเชลซีด้วยครับ